เอาละครับผมสำหรับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้านี่ฮะเรามาอยู่ในเกม Pocket Ants อีกเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้ผมจะมาลง dungeon ปูนะฮะเนี่ย Crab Beach ไอตัวเนี้ยผมยังไม่เคยลงผ่านเลยนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะผ่านเหมือนกัน <laughs> รอบนี้ นะแต่เราจะมาลองดูว่าเราจะผ่านไหม ไอ เพราะว่าการที่เราสุ่มแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากนะในการ ที่จะไปเจอคนที่เป็นงานแล้วมาเล่นด้วยอ่ะมันยาก เราต้องนัดกับเพื่อนไว้อ่ะเพื่อที่จะมา เล่นอ่ะนัดกับคนที่เล่นเป็นอ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนกดเข้ามาจะไม่ค่อยเป็นอ่ะทำให้เราไม่ผ่านนะ ผมจะเล่นแบบ สุ่มเลยแล้วกันนะนี่ ขอให้ผ่านเอ้ย no lobby เหรอ try again อ่ะลองดู เฮ้ยไม่มีคนเล่นเหรอ ไม่มีคนเล่นอ่ะ งั้นผมสร้างเลยแล้วกันฮะ ผมสร้างเองเลยฮะ เฮ้ยไม่มีคนเล่นอย่างนี้แล้วเราจะผ่านไหมเนี่ย เราสร้างรอคนมา มันจะมีคนมาเล่นกับเราเปล่า เดี๋ยวต้องรอดู ตอนนี้มีคนเข้ามาเล่นกับเรา1คนนะ แต่ว่า1คนมันไม่สามารถผ่านได้อะแล้วเขาพิมพ์ภาษาอะไรมาไม่รู้มาอีกคนนึงแล้ว เขาพิมพ์ภาษาอะไรมาไม่รู้ว่ะผมอ่านไม่ออกเลย เอ้ยคนมาเรื่อยๆแล้วครับ1 2 3 4คนแล้วฮะ น่าจะต้องรอเต็มห้องอ่ะถึงจะมีโอกาสผ่านนะ ต้อง10คนอ่ะเหลืออีก6คนอ่ะเดี๋ยวเรารอไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีเข้ามา5คนแล้วนะแต่ว่า5คนมันก็น่าจะยากอยู่นะ ดูสิดูแต่ละคนนะ มด5ตัวทั้งนั้น มด5ตัวนี่สันนิษฐานได้เลยว่า เพิ่งเริ่มเล่น <laughs> เนี่ย lady lady มึงจะรีบไปไหน go go แหม คอยดูนะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเร่งให้เราเริ่มเกมเนี่ย เข้าไปมันตายก่อนเพื่อนเลย เล่นไหมผมรออีกอะเมื่อกี้มันมี6คนแล้วนะแต่มันออกไป1ไม่รู้มันจะออกไปทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวรอก่อน ขอสัก7คนนะอย่างน้อยรออีก2คนได้ปะล่ะ เฮ้ยมันไม่มีคนเข้ามาเพิ่มเลยว่ะหรือเราจะเริ่มที่5คนดี แต่มันก็ไม่น่าไหวนะ ผมว่ายังไงมันก็ไม่ผ่านอ่ะผมอยากสัก 7-8 คนอ่ะคือลงไปอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่ามันไม่ผ่านแล้วอยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วเราจะรีบลงไปทำไมวะทำไมมันไม่รออีกวะ อ่ะมา6ก็ได้วะอ่ะ มันเร่งผมแล้วครับมัน go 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 แล้วอ่ะ มาลง6คนก็ได้แต่ว่าผมคิดว่ายังไงก็ไม่ผ่านหรอกจริงดิเชื่อดิ เหลืออีกคนนึงอ่ะไม่กด รอเขากดครับอีกคนนึงเนี่ยมันไม่กดสักทีปะ มันอยู่จอปะเนี่ยไหนวะนี่ไง มันไม่อยู่วะ เนี่ย เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่อยู่แล้วอะ แล้วมันเข้ามาทำไมวะเนี่ยเอ้า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันวิ่งแล้ว มันวิ่งแล้ว กดดิ กดสิเพื่อนเขากดกันหมดแล้วนะ เออไปลุยฮะ มา ปูปูฆ่ามัน เอ้ยไหนออกไปอีกแกโอ้อะไรวะเนี่ย มึงจะเข้ามาทำไมวะ ยังไม่ทันอะไรเลยออกไปเอ้า เอ้า ออกไป2คนแล้วฮะ <laughs> ไอ้เวนเอ้ย ไม่เป็นไร เราเล่นกัน4คนก็ได้ แต่ปูอ่ะมันจะถึกกว่าไอ้นี่นะ มันจะถึกกว่าไอ้เนี่ยปวกเยอะมากมันจะถึกกว่าปวกเยอะมาก ผมเคยเกือบผ่านอยู่รอบนึงอ่ะแต่ต้องทุกคนต้องเลเวลสูงมากอ่ะ แล้วก็ต้องค่อนข้างที่จะเป็นงาน อ้าวแล้วใครมดตายหมดแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องถอยครับ ไม่งั้นตาย เนี่ยเห็นไหมดูมันดิดูมันทำ เห็นไหมไอเนี่ยที่เร่งเราให้รีบเริ่มเกมอะตายมดตายหมดแล้ว อีกคนนึงอะก็เข้ามาแป๊บนึงก็ออก มันโคตรจังไรเลยพวกนี้ ออกแล้ว ยังไงก็ไม่ผ่านครับมันจะเริ่มรีบเริ่มเกมมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ แต่เราลองสู้แบบ ให้ถึงที่สุดถึงแม้เราจะรู้ว่ามันจะไม่ผ่าน <laughs> ลองดูว่าเราจะตีมันได้สักแค่ไหน โหถ้ามุมนี้มันตีนี่ต้องหลบอย่างเดียว ไม่สามารถ ใช้มุมได้ เอาแล้วมันตีแล้ว บึ้มตายนะมึง โหเหลืออยู่11ตัวครับเหลือของผม5กับของคนของผม6ไอ้คนเนี้ย5เนี่ยไอ้พวกเนี้ยตายหมดแล้วหมดตายหมดแล้ว โอ้ย มันจะฟันชึบ ตายตายเหลือ7ตัวมดมันจะเอาอะไรไปสู้วะอย่างนี้ เดี๋ยวสักพักมันก็ออกคอยดู คอยดูนะเดี๋ยวมันก็ออกกัน บึ้ม น่ะผมว่าแล้ว เห็นนะ ออกไปแล้ว ถ้ามดผมตายตัวหนึ่งผมออกเลย ว่ายังไงมันไม่ผ่านอ่ะเราลงไปจนหมดเวลามันก็เท่านั้นครับ โอ้โห อุ้ย เรียบร้อยไปแล้วผมไม่ต่อแล้วฮะ สู้ไม่ไหวยังไงมันไม่ผ่านอยู่แล้วมันไม่ผ่านตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะคือ6ตัวเข้ามามันก็ น่าจะไม่ผ่านอยู่แล้วนะแต่นี้เข้ามาปุ๊บมันออกเกมอ่ะดูสิ ดูมันทำกันสิ โอเคพอแล้วทำไมมัน คนมันไม่ค่อยเล่นอ่ะผมว่าคนมันเล่นน้อยไม่เหมือนแต่ก่อนที่ คนเล่นเยอะเรากดจับคู่มาแป๊บเดียวก็เจอ คู่ต่อสู้อ่ะเดี๋ยวเราลองกดลงอีกสักรอบหนึ่งว่า ถ้าผม search แล้วไม่เจอห้องอ่ะก็ไม่เล่นละ อะไรวะเนี่ย ไม่เจอห้องจริงด้วยไม่มีคนสร้างไว้เลยครับเมื่อกี้ผมสร้างเอง เนี่ย not lobby no lobby โอเค แล้วถ้าเป็น รังไอ้นี่ล่ะ รังไอ้นี่ เฮ้ยรังปวกมีคนลงเหรอ เฮ้ยรังปวกมีคนลงครับโอเคโอเค มาเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน วันนี้เราเอารังปูก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราไปลงรังปวกกันดีกว่าเราไม่ได้ลงนานเหมือนกัน ไปบ๊ายบายโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ channel เรานี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย